สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และแฟนเพจทางช่อง YouTube ทุกท่านนะคะ พบกันกับการรีวิวสินค้าเข้าใหม่นะคะ ของทางร้านปัญญาแทรคเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเป็นแทรคเตอร์นะคะ ไซส์ขนาด สามสิบสอง แรงม้านะคะ รุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด จากค่ายคูโบต้านะคะ ตัวนี้นะคะ สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ วันนี้นะคะก็จะนำมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจนะคะ แล้วก็กำลังตามหานะคะ รถขนาดไซส์กลางๆ เอาไปใช้งานสวนงานไร่งานนานะคะ เอาไปได้มารับชมกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ ลูกค้าเดิมใช้งานไล่มานะคะ ตัวนี้นะคะ สวยใหม่นะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ สภาพตัวเครื่องนะคะ สีสันเครื่องยนต์ สีสันเดิม รอยมาร์คเดิมอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็มีชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ เอฟ ดี หนึ่งสี่สี่ ดี ตราช้างนะคะ ติดตั้งคู่ตัวมาให้นะคะ เป็นของคู่ตัวจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะ แบบคันล่างนะคะ ก็ดันดีนะคะ กำลังค่อนข้างดีนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็ อุปกรณ์หลังก็มีอีกหนึ่งชิ้นค่ะ เป็นผานพรวนนะคะ ขนาด อ่า ห้า ใบ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ห้าจานใบ ยี่สิบสอง นิ้ว สนใจก็ ลองเข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับสินค้าที่หน้าร้านได้นะคะ ในส่วนของชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้ทำงานไปแล้ว สามร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ สวยๆ ใหม่ๆ ใช้งานน้อยๆนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจก็เข้ามาชมเข้ามาทดสอบขับได้เลย ในส่วนของตัวยางนะคะ ยางหลังเป็นยางเดิมคู่ตัวยางหน้าเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะคะ ก็พร้อมลุยงานได้ทันทีค่ะตัวนี้นะคะ ราคาที่เราเปิดไว้นะคะ พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงสองชิ้นนะคะ มีชุดใบมีดดันดินและผานห้านะคะ ตัวนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นเงินสดสามารถต่อรองได้นะคะ ถ้าสนใจระบบเงินผ่อนก็เดี๋ยวสอบถามเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ หรือว่าจะ ทิ้งสอบถามมาทางข้อความได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองทดสอบระบบเครื่องยนต์นะคะ ให้ได้รับชมกันค่ะ สำหรับพี่ๆเพื่อนคนไหนที่สนใจนะคะ ต้องการนะคะคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด คันนี้ไปใช้งานนะคะ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามากับทางร้านได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะคะ คันนี้จอดอยู่ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขาสองค่ะ ร้านอยู่เยื้องกับบริษัทโรงสี ซี พี บ้านท่าค้อ ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากท่านที่รับชมนะคะ กดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ